ค่ะบังยีนะคะ เดี๋ยวหนูขอถามความประทับใจนิดนึงนะคะ ว่าณวันแรกที่เข้ามาเต็นท์วิชิตประทับใจอะไรคะ
คือพอดูเต็นท์รถแล้วส่วนมากจะดูไปมันคือตรงนี้มันรถทุกคันมันจะใหม่หมดไงใหม่หมด
เห็นว่าเป็นรถใหม่ การบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคถูกใจมาก
ใจมากเลย แล้วบังรู้จักเต็นท์วิชิตได้ยังไงคะ
ๆคือส่วนมากผมจะผ่านไปมาโลตัสอะไรพวกนี้ก็จะเลตาดูข้างซ้ายว่าเต็นท์ตรงนี้คือของมันดีจะดูผ่านไปมาของมันดี
เห็นว่าเป็นเต็นท์ใหญ่
ใช่
รถใหม่
รถใหม่
สวยนะคะ แล้วพอเข้ามาถึงปุ๊บตัดสินใจปั๊บเลยไหม
ก็นั่นแหละ ก่อนจะเข้ามากะว่าจะเข้าเต็นท์นี้แหละก็เข้าเต็นท์นู้นไปเรื่อยๆแต่พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บไปไม่ได้แล้วโอเคจอดตรงนี้เลย
ตัดใจที่เต็นท์เลย
ติดเต็นท์เลย
แล้วก็บังตัดสินใจซื้อเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วบังได้เดินทางมาจากที่ไหนคะ
มาจากอ่าวลึก
มาจากอ่าวลึก
จากอำเภออ่าวลึก
พี่วิทย์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากๆเลย
ถูกใจใช่ไหม
ถูกใจสุดๆครับผม
บริการดีนะ ขอบคุณบังนะคะ ที่เลือกมาเป็นครอบครัววิชิตของเรานะคะ
ครับ
ขอให้มีคันที่2คันที่3ตามมานะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็รับรถไปแล้วก็ขอให้กิจการในสวนก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ ราคายางก็ดีตลอดทั้งปีนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ